อ่ะสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่ ช่อง YouTube นะครับ ก็ Facebook นะ อ่ะเดี๋ยวดู จีก้า โอ้ดำจรวดนะ โอ้อย่างเร็วเลยท่านผู้ชม บึ้ม ไป โอ้นั่นนั่นนั่น เครื่องอะไรนะคันนี้ ผมก็ดีสามยี่แน่นอนเลย โอ้ นี่มาดูนี่ครับ โอ้ สี่ดี ครับ โอ้อย่างจ้าบเลยนะท่านผู้ชม สวยสดงดงาม สวยครับคันนี้สวย น่าจะสิบสองออกสี่หรือเปล่า เมกาตัวนี้น่าจะเจ็ดสี่เอ้แปดสี่สองหรือเปล่า โอ้ลั่นเหมือนกันครับ อืม เดี๋ยวเราไปซูมนู่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถน้ำมันหมดแล้วเนี่ยโอ้โห โอ้ หน้าปักกล่องบางอะ หน้ารอยแน่นอนเลย โอ้ เออ โอ้ เอาเรื่องครับครับดูซูโม่ครับ โอ้หน้าลอยหน้าลอยหน้าลอย แรงนะครับซูโม่ ไปแล้วครับ อ่ะ พามาดูนี่ครับ เจ โอ แปด นะครับท่านผู้ชม กับ เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอ โอ้ อันนี้ แรงครับ เจ โอ แปด กำลังพอดี อันนี้ เอ โอ เก้า ซี นะครับผม โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ แต่ยกหน้าครับ ยกหน้าแน่นอนเลย โอ้โอ้โอ้โห ไหลแล้วครับไหลแล้วครับ โอ้ แบบนี้ยกหน้าแน่นอนครับ โอ้ โอ้ เอาแล้วครับโอ้ย คู่กันเลย นี่ครับกระบะเกษตรครับ ช่วงล่างอะไร เอส เอ็ม เจ โอ แปด ไอ้คันเดก้าเหลืองนี่คุ้นๆครับเดี๋ยวไปดูรูปแป๊บหนึ่งนะ โอ้คันนี้ดำเร็วนะเปลี่ยนก็บอกเปลี่ยนก็บอกดำชุดดำเนาะ บูทเบิร์ดนะทำมาใหม่ครับผมบายช่างนุ ปั๊มสายนะเขามีช่างนุ remap แล้วก็ต้องช่างนุจูนปั๊มเขาบอก มันหอนดีเหลือเกินแล้วคันนี้ ชอบของหอนหอนเขาบอก <laughs> โอ้ดีเป๊ะ มาแล้วครับล็อกกี้โอ้ ยีสุ โอ้แล้วก็ตามมาด้วย เดก้านะครับผม เดก้าแล้วก็ตามมาด้วยสามหกศูนย์โอ้โหกระบะสวยจัดเลยนะครับ โอ้โหลั่นหน่อยนึงครับลั่นหน่อยนึง ล็อกกี้ ตามด้วยสามหกโอ้โห อันนี้ ทีเด็ดเลยครับอันนี้ ทีเด็ดเลยครับเกาะติดตามสามหกศูนย์สักหน่อย โอ้คันนี้ไม่มีระบบด้วย จุดสองเจ็ดเหมือนกันไม่รู้จะถ่ายคันไหนให้ดูกันครับ ว้าวุ่นอยู่ โอ้โหเรียงกันสามคันเลย นี่ครับไล่ไล่เลยนะครับ ไล่รุ่นไล่รุ่น นี่เป็นไล่รุ่นนะครับรุ่นใหม่กับรุ่นเก่านะ อ่าให้ดูสามเลยครับ โอ้ ว้าวุ่นไปหมดเลยครับ โอ้ ล็อกกี้โอ่งเราไปไหนเนาะล็อกกี้พี่โอ่ง <laughs> โอ้นี่ครับ ทีเด็ดทีเด็ดวันนี้เลยนะเพิ่งเห็นนะเห็นเมื่อตอนบ่ายๆนี่แหละ น่าจะเพิ่งมาครับผม ถ้าเป็นถ้าเป็นสามปากนะ ฮะสามปากนี่คือกระเติดเห็บแน่นอนครับท่านผู้ชม ของแท้ครับ นี่บูทไม่ดีแล้วครับ แจรถดิ แจรถ มอไซค์